ตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครได้ผ่านไปผ่านมาในย่านสาทรเนี่ยเชื่อว่าจะต้องสังเกตเห็นอาคารอาคารหนึ่งที่มีรูปแบบงานสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าโดดเด่นเป็น iconic landmark ใหม่บนถนนสาทรนะครับด้วยความที่เขาดีไซน์ให้เป็นเหมือน iconic slope นะฮะที่นี่คือ TAIT SATHORN สิบสอง จาก Raimon Land นะครับแล้วก็เป็นโครงการที่ ready to move in จาก Raimon Land แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในครับ เบื้องหลังความ iconic ของ TAIT SATHORN สิบสอง คือทาง Raimon Land เนี่ยเขาได้ทำงานร่วมกับบริษัทสถาปนิกชั้นนำของประเทศไทย อย่างบริษัท เอ สี่สิบเก้า นะครับ ให้มาเป็นผู้ออกแบบงานสถาปัตยกรรมอาคารที่สุด iconic เลยนะ
มีการใช้กระจกแทบทั้งภายนอกอาคาร และยังมีการเล่นระดับด้วย iconic slope ที่เรียกว่าความชันเนี่ยสะดุดทุกสายตา
งานออกแบบภายในเนี่ยก็ให้สวยงามดูดี รับผิดชอบโดย เอ สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนงานภูมิสถาปัตย์ที่มีสวนสวยๆ มี water feature หลากหลายเนี่ยก็รับผิดชอบโดยบริษัทชมาครับ
ทำเลสาทร สิบสอง ไปถึงแยกช่องนนทรีเนี่ยถือเป็นจุดที่upscale แล้วก็ happening ที่สุดบนเส้นสาทรสีลม
เพราะภายในซอยเนี่ยมีร้านอาหารมีคาเฟ่ดีๆ ชื่อดังมากมายเลย การใช้ชีวิตย่านเนี่ยเรียกว่าสะดวกแล้วก็ชิคเอามากๆนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยแถวนี้ก็ขึ้นชื่อนะว่าย่านสาทรเนี่ยคือหนึ่งในทำเล ซี บี ดี Financial District ย่านธุรกิจการค้ามาอย่างยาวนานนะครับ อาคารสำนักงานเกรด A ก็มีมากมาย โรงเรียนชื่อดัง เรื่องการเดินทางเนี่ยที่นี่คือหนึ่งทำเลที่เรียกว่าสะดวกสุดๆนะ เพราะสามารถเลือกทางเข้าออกได้ถึง สอง เส้นถนนหลักๆ ก็คือทั้ง
สาทรซอย สิบสอง นะครับ หรือสาทรซอย สิบ และยังสามารถเลือกออกผ่านสีลมซอย เก้า ได้อีกด้วยครับ
แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่อยากขับรถไปเองนะ ชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถขึ้น บี ที เอส สถานีเซนต์หลุยส์ซึ่งห่างจากตัวโครงการไปเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้นครับ ความสูงที่มากถึง สี่สิบ ชั้นนะครับ แต่ด้วยความเป็น Luxury ใน ดี เอ็น เอ ในแบบ Raimon Land เนี่ยโครงการเขาจึงเน้นพัฒนาห้องพักอาศัยที่เป็นห้องใหญ่นะ เน้นการให้สเปควัสดุชั้นสูงแบบพรีเมียมเลย ความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ยในทั้งโครงการมีเพียงแค่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้นนะครับ
ส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่เนี่ยก็เรียกว่าจัดมาให้แบบเต็มๆนะ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร ตั้งแต่ชั้นล็อบบี้นะครับ แต่ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยจะเป็นส่วนกลางแบบลอยฟ้าตั้งแต่ชั้น สามสิบห้า จนถึงทาง rooftop ครับ โดยชั้น สามสิบห้า จะเป็นห้อง steam และห้องอาบน้ำที่แยกชายและหญิงครับ
ชั้นสามสิบหกเนี่ยถูกจัดวางให้เป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool นะ ระบบ Non-Chlorine Filtration Swimming Pool นะครับ
ส่วนด้านข้างสระว่ายน้ำจะเป็นสระเด็กแล้วก็จากุชิที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและความเครียดจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน Lounge สำหรับนั่งพักผ่อนแบบ Open Air ที่เปิดรับวิวกรุงเทพได้อย่างตระการตา แต่ก็ไม่ต้องกลัวความร้อนนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบให้มีหลังคาช่วยปกป้องเรื่องแสงแดดได้ด้วยนะครับ ชั้น สามสิบเจ็ด ถูกจัดวางให้เป็น Lounge สำหรับอ่านหนังสือนะครับ ห้อง Library ที่ไม่ได้มีแค่ห้องสมุด แต่นี่คือ Lounge อีกหนึ่ง Lounge ที่มีความเงียบสงบและเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับ สามารถหยิบหนังสือเล่มโปรด หรือประชุม หรือทำงานภายใต้บรรยากาศสวนและวิวตึกมหานครอันสวยหรู เรียกว่านั่งกันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ ที่นี่ยังมีห้อง amphitheater สำหรับชมภาพยนตร์ขนาดใหญ่และสามารถจัดกิจกรรมได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของโครงการที่นี่เลยนะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่ถูกดีไซน์สำหรับการชมภาพยนตร์ และมอบประสบการณ์แบบ Exclusive นะครับ ได้ทั้งความเป็นส่วนตัวและความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับ รวมถึงห้องนี้ยังสามารถจัดกิจกรรมสังสรรค์กับครอบครัว หรือชวนเพื่อนมาได้อีกด้วยครับ
และยังสามารถเชื่อมเดินไปยังห้องฟิตเนสจิมที่ชั้น สามสิบแปด ได้อีกด้วยนะ
ห้องฟิตเนสสำหรับออกกำลังกายนะครับ ออกแบบให้เป็นห้องกระจกแบบเต็มบานนะครับ สามารถออกกำลังกายไปด้วย และชมวิวเมืองแบบพาโนรามาได้อีกด้วยนะครับ ยังมีห้องสตูดิโอสำหรับให้ครูมาสอนโยคะ ซ้อมเต้นหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เนี่ยใช้อุปกรณ์จาก Technogym ทั้งหมดเลยครับ ชั้น สามสิบเก้า เนี่ยจะเป็นห้อง private dining นะที่มาพร้อมกับ wine cellar บรรยากาศล้อมรอบด้วยวิวเมือง สามารถเดินชมวิวได้รอบๆนะครับเหมาะสำหรับจองเพื่อจัดปาร์ตี้หรือเชิญเชฟที่ถูกใจเนี่ยมาทำอาหารรับประทานร่วมกับครอบครัวหรือเพื่อนๆได้ในช่วงวันหยุด หรือในช่วงโอกาสสำคัญสำคัญครับ และสำหรับชั้น rooftop นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดที่หนึ่งในย่านสาทรก็ได้นะครับ เพราะเราสามารถเห็นได้ทั้งวิวแม่น้ำเจ้าพระยาวิวเมืองช่วงเย็นๆนะครับขึ้นมานั่งรับลมชมวิว หรือจะเล่นโยคะ รับแสงแดดอาทิตย์ในยามเช้าก็เรียกว่าเหมาะมากๆเลยนะครับหรือถ้าใครชอบอาบแดดเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็มีdaybed เอาไว้ให้เรานอนอาบแดดแบบสบายๆนะครับ
ที่โครงการ TAIT SATHORN สิบสอง เนี่ยยังเป็นโครงการที่เป็น Pet Friendly นะโครงการมีสวนที่เป็น Pet Lawn นะครับสำหรับให้น้องๆวิ่งเล่นได้เป็นส่วนตัวแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ครับเรามาดูห้องจริงๆกันบ้างนะครับ นี่คือห้องตัวอย่างที่เขาจัดไว้บนชั้น สิบสอง เอ นะครับ
ห้อง One Bedroom The Iconic Suite
พื้นที่ใช้สอยประมาณสัก หกสิบแปด ตารางเมตรนะครับ เข้ามาเนี่ยโครงการเนี่ยเขาก็มีการติดตั้ง digital door lock ของ Yale ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราเดินเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกถึงความโอ่โถงความ grand ของห้องมากๆเลย เพราะว่าจากประตูนะมันพุ่งเข้าไปด้านในเนี่ยด้วยความที่เขาดีไซน์พื้นที่ให้เป็นแบบ Open Plan เนี่ยมีความเปิดโล่งนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ถูกแยกจัดสัดส่วนไว้อย่างพื้นที่ตรงนี้ที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอส่วนของ dining area นะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ติดกับส่วนของ kitchen ด้วยความที่พื้นที่ใช้สอยแล้ว หกสิบแปด ตารางเมตรนะมันทำให้ห้องนี้สามารถจัดฟังก์ชันนะครับมันจะเป็นห้องที่เราสามารถจัดเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับเขามีการติดตั้งประตูบานกระจกสไลด์แบบนี้มาให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นห้องนี้อยากจะจัดเป็นห้องทำงานก็ได้ ผมบอกได้เลยว่าสาวๆบางคนเนี่ยห้องนี้นะครับสามารถเราดีไซน์ให้มันเป็นห้องเก็บกระเป๋าแบรนด์เนมโชว์ของต่างๆที่เป็นของสะสมก็ยังได้นะครับด้วยความที่พื้นที่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่ง ตารางเมตรเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆนะโครงการเขาก็มีการทำเคาน์เตอร์ครัวมาให้นะครับตัวชุดเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยตัว top เขาให้เป็นหิน compressed quartz นะครับซึ่งเป็นหินที่คุณภาพเหมาะกับการทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวเป็น food grade นะฮะถือว่าดีเลยนะพวกเครื่องครัวอุปกรณ์ต่างๆที่เขาติดตั้งมาให้นะฮะอย่างเตาไฟฟ้าเนี่ยของ Smeg เป็น induction ด้วยนะรวมถึงตัว
ไมโครเวฟที่เป็น combination แบบนี้นะครับของ Smeg เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็มีการ built-in ตู้ต่างๆ เก็บของอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือโครงการเนี่ยในทุกๆห้องนะครับเขามีการติดตั้งตัวน้ำดื่มมาให้นะฮะเนี่ยน้ำดื่มเป็นหัวก๊อกน้ำดื่ม อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับนี่ตู้เย็นแบบ built-in นะครับอันนี้ของ Smeg เหมือนกันนะนี่นะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ดูเนียนเลย แล้วก็ยี่ห้อ Smeg เนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ได้รับความนิยมนะครับ ด้วยการที่เขาพยายามดีไซน์ห้องเนี่ยให้เป็นแบบว่า Open Plan นะฮะทำให้การใช้งานส่วนต่างๆของห้องเนี่ยค่อนข้างดูมีความเชื่อมต่อแล้วก็เปิดโล่งนะฮะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะด้วยความสูงที่เขาให้เนี่ยในห้องมาตรฐานทุกๆห้องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสามเมตรนะครับแต่ก็มีบางชั้นนะที่ให้ความสูงถึง สามจุดหนึ่งห้า นะครับเรียกว่าพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่ามีพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้อย่างจริงๆจังๆนะแล้วก็มีความรู้สึกสบายโปร่งโล่งเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับส่วนของ living area เนี่ยก็มีระยะการนั่งดูทีวีที่เรียกว่าถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้สึกว่าใกล้แล้วก็ไกลจนเกินไปนะครับส่วนของแอร์นะครับโครงการติดตั้งแอร์ที่เป็นแบบ conceal type นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะรู้สึกว่าเวลาการดีไซน์ตกแต่งห้องเนี่ยมันจะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่แล้วก็เรื่องของการ service เนี่ยตัวส่วนของตัวคอยล์ร้อนของแอร์เนี่ยเขาถูกรวมไปไว้ที่ศูนย์กลางของตัวอาคารด้วย เพราะฉะนั้นเวลา service บริการเนี่ยจะไม่ต้องเข้ามาวุ่นวายตรงห้องเราได้เลยนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ
อีกหนึ่งจุดเด่นของโครงการนะครับคือเขาเลือกใช้กระจก Double Glass Window แบบเต็มบานความสูงเนี่ยจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนป้องกันเสียงรบกวนต่างๆที่จะเข้ามาภายในตัวห้องเนี่ยช่วยได้เยอะมากจริงๆฮะอันนี้ถือว่าสเปคจัดมาให้แบบดีมากๆ
ระเบียงเนี่ยของทุกๆห้องนะครับก็มีความเป็น iconic เหมือนกันนะด้วยความที่เขาดีไซน์พื้นที่ระเบียงเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะตัวระเบียงเนี่ยมาตรฐานทั่วๆไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะฮะสามารถออกไปยืนชมวิวได้ แล้วก็สามารถวางโต๊ะกาแฟออกไปนั่งชมวิวเมืองแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับและส่วนห้อง Master Bedroom นะครับเรียกว่าเข้ามาก็รู้สึกความโอ่อ่าโอโถงนะฮะ
ห้องนี้ด้วยความที่เขาเป็นห้อง The Iconic Suite นะครับเขาต้องพยายามดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยให้มีความรู้สึกเหมือนอารมณ์อยู่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะครับ
ภายในห้อง Master Bedroom เนี่ยเราสามารถวางเตียงแบบ King Size ได้อย่างสบายๆนะฮะ โดยที่พื้นที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเองเนี่ยก็ยังเหลือๆสบายๆนะฮะ ส่วนของผนังที่เขาดีไซน์เป็นกระจกแบบ Full Height นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรานอนเนี่ยสามารถเปิดออกไปชมวิวเมืองได้อย่างเต็มตาเลยทีเดียวนะครับ ห้องนี้ด้วยความดีไซน์ที่เขาให้อารมณ์เหมือนการพักผ่อนในโรงแรม ห้า ดาวเนอะเพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยครับกับส่วนที่เป็นห้องน้ำเนี่ยเขาพยายามจะให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับเขาดีไซน์ให้เป็น open แบบนี้นะครับด้วยความที่เขาต้องการดีไซน์ให้เป็นพื้นที่สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้นะอย่างนี้นะครับเขาติดตั้งกระจกบานสไลด์มาให้ อันนี้เป็นแบบ soft close มาด้วยนะ ห้องน้ำรวมๆเนี่ยผมชอบนะด้วยความดีไซน์ที่เขาวางตัว standing bathtub ไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนเวลาเราเข้าไปในโรงแรม ห้า ดาวแล้วรู้สึกว่ามองเข้าไปเหมือนมองงาน art piece สักชิ้นหนึ่ง
ตัว bathtub เขาเนี่ยเขาใช้อ่างของ Cash นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ดังจากเยอรมันอยู่แล้วนะครับส่วนของเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ล้างหน้าแต่งตัวตรงนี้นะครับก็เป็น อ่างน้ำของ Cash นะครับด้านล่างมีพื้นที่เก็บของให้นะครับมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนมาให้ด้วยนะครับหัวเนี่ยก็เป็นหัวแบบ แยกน้ำร้อนน้ำเย็นไว้ให้นะครับตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของพื้นที่ก็มีการแยกฟังก์ชันเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับอย่างเนี้ยพอเป็นโซนที่เราต้องแต่งตัวนะครับเขาก็มีการดีไซน์นี่ walk in closet แบบนี้เลยนะฮะผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหลายๆคนนะครับเพราะว่าค่อนข้างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ
ห้องแบบ สอง ห้องนอนที่นี่นะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ เจ็ดสิบจุดห้าเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ตารางเมตรนะครับโดยยูนิตแบบ สอง ห้องนอนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแต่ละห้องก็จะมี layout ที่แตกต่างกันอย่างเป็นเอกลักษณ์นะครับจุดเด่นคือผู้ซื้อเนี่ยที่อยู่ห้องนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะได้แปลนห้องที่เป็นแบบ Iconic Life นะครับเพราะว่าเป็นห้องที่มีแบบเดียวในโลกนะครับห้องหน้ากว้างเนี่ย Open Floor Plan ช่วยเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆให้เข้าถึงกันนะครับดูมีพื้นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นมีความโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดนะครับเพดานก็ให้ความสูงตั้งแต่ สามถึง สามจุดหนึ่งห้า เมตรซึ่งถ้าออกมาที่บริเวณระเบียงเนี่ยก็สามารถมองเห็นวิวเมืองพาโนรามาได้อย่างตระการตาเลยทีเดียวครับสเปคภายในห้องเนี่ยก็เรียกว่ามีการใช้กระจก double glass แบบ full height ด้วยนะครับป้องกันในเรื่องความร้อนและเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับชุดครัวที่มี island เนี่ยก็เรียกว่าถูกใจใครหลายๆคนที่ชอบทำอาหารเลยนะครับตัว island เขาเนี่ยเขาก็มีการวัดระยะให้สามารถเดินได้รอบๆ island ได้อย่างสะดวกอีกด้วยนะครับห้องเนี่ยมีมุมห้องนั่งทานข้าวเป็นสัดส่วนนะครับมีมุมที่สามารถจัดเป็นห้องทำงานได้อย่างลงตัวอีกด้วยนะครับพิเศษและโดดเด่นมากๆครับสำหรับห้องแบบ two bed สองห้องนอนนะครับเหลืออีกเพียงแค่สามห้องสุดท้ายนะซึ่งจะมี layout โดดเด่นที่แตกต่างกันครับ
นี่คือโครงการแบบ Ready to Move In ล่าสุดจาก Raimon Land นะครับที่มีความร่วมมือกับบริษัทโตเกียวทาเทโมโนะหนึ่งในบริษัทพัฒนาอสังหาจากญี่ปุ่นนะครับที่ต้องบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นโครงการ Luxury พร้อมอยู่ราคาสุดคุ้มโครงการสุดท้ายนะครับ
ต่อจากนี้แนวทางของ Raimon Land เนี่ยจะเน้นพัฒนาโครงการในระดับ Ultra Luxury
ซึ่งห้องเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ล้านบวกๆขึ้นไปนะครับนี่คือโอกาสที่ดีในการเป็นเจ้าของโครงการ Luxury บนทำเลถนนสาทร สิบสอง ที่มีความ trendy มากๆ การเดินทางก็สะดวกสิ่งแวดล้อมก็ดีแบบสุดๆนะครับ Raimon Land เนี่ยตั้งใจจะให้โครงการนี้เป็น iconic ทั้งงานออกแบบภายนอกและก็ภายใน มีการเลือกใช้วัสดุสุดพรีเมียมนะครับ
เป็นโครงการ Luxury Pet Friendly ใหม่ล่าสุดของทำเลสาทร
ที่เขามีบริการ Concierge Service ดูแลผู้อยู่อาศัยให้อย่างสะดวกสบายนะครับ
ที่นี่เขาให้ที่จอดรถแบบ conventional ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลายคนที่อยู่คอนโดจะรู้ดีว่าแบบนี้หาได้ยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะโครงการในเมืองใน ซี บี ดี แบบนี้นะครับ ราคาโครงการเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ให้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่อย่างที่บอกนะครับ สำหรับคนที่ชอบห้องใหญ่บนทำเล ซี บี ดี มี service ระดับพรีเมียม และเป็นโครงการ Pet Friendly Condo นะครับ TAIT SATHORN สิบสอง เนี่ยคือโครงการที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในตอนนี้ครับ และโอกาสสุดท้ายนะครับในการจะเป็นเจ้าของ The Estelle พร้อมพงษ์จาก Raimon Land นะครับ Final Price พบกับ ห้า ยูนิตสุดท้าย ราคาดีที่สุดนะครับที่โครงการ The Estelle พร้อมพงษ์นะครับ โอกาสที่คุณจะคว้าเป็นเจ้าของหนึ่งในคอนโดหรูที่ดีที่สุดในย่านพร้อมพงษ์เริ่ม สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาทต่อตารางเมตรสำหรับห้อง สอง ห้องนอนนะครับ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบสามจุดแปด ล้านบาทต่อยูนิตนะครับ ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตที่เหนือระดับด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และบริการที่เหนือระดับบนทำเลศักยภาพสุขุมวิท ยี่สิบหก นี่คือโอกาสที่คุณจะสามารถเป็นเจ้าของ The Estelle พร้อมพงษ์ ห้า ยูนิตสุดท้ายได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe Prop Tomorrow กันไว้ทุกๆช่องทางนะครับ และคุณจะไม่พลาดโครงการใหม่ๆ โครงการไหนน่าสนใจ โครงการไหนที่จะเป็นโครงการ First Impression และผมจะพาไปพบกันครับ